ข่าวดี ใครลงทะเบียนไม่ได้ คลังเสนอจ่าย ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน คลังก็ได้เตรียมเสนอจ่ายเงิน ห้าพัน บาท ให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนแล้วนะคะ โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งล่าสุดก็ได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน แล้วก็ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ก็ได้นัดประชุมคณะกรรมการเยียวยา ห้าพัน บาท ที่มีนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในส่วนของกระทรวงการคลังก็จะเสนอตัวเลขการช่วยเหลือกลุ่มลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ว่ามีตัวเลขที่ผ่านการคัดกรองเท่าไหร่ ถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้ สาม เท่ากับกลุ่มอาชีพอิสระ นอกจากนี้ก็จะเสนอแนวทางการเยียวยากลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาในมาตรการอื่นๆอีก สองจุดสี่ ล้านคน ว่าจะช่วยเหลืออย่างไร ซึ่งในการช่วยเหลือทั้งสองกลุ่มนั้น ก็ต้องไม่ซ้ำซ้อนกันกับการช่วยเหลือและเยียวยาในกลุ่มเกษตรกร ประกันสังคม และต้องไม่เป็นข้าราชการนะคะ นายลวรณกล่าวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ